เฮ้ย วันนี้เลิกดี ไปกินดื่มที่ร้านลับหลังซอยตามประสาชายโสดกันดีกว่าน่า
แค่ชายโสดก็พอไหมล่ะ เออ มันจะดีนะ วันนี้ทำโอทีด้วย กลับดึกแหง
แหมแหมทำไม บ้างานจะเก็บเงินไว้แต่งเมียไง ไม่เห็นแม้แต่เงาเจ้าสาวในอนาคต ใครกันนะจะเป็นผู้โชคร้าย เอ้ย โชคดี ได้สามีดีๆอย่างนายอะ น่าอิจฉาจริงๆแหละ
เอาเฮ้ย ไม่พูดจางี้วะ ไอ้เพื่อนทรยศ นายคนดีมากมั้ง ถ้านายคนดีจริงอะเราคงมาคบเป็นเพื่อนรักเพื่อนซีกันแบบนี้ไม่ได้หรอก <laughs>
เออเออ พวกเรามันก็ดีไม่ห่างเหินเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ว่าแต่เอาไงตกลงจะไปปะ วงในรายงานข่าวมาว่า เด็กเสิร์ฟเด็ดระดับตัวท็อปเลยนะเว้ย ทั้งสาว ทั้งสวย หุ่นนี่ยังแจ่มอะ อกอึมสะบึมมากเวอร์ ฉันจะโชว์เทคนิคจีบสาวขั้นเทพให้ดู จีบติดชนิดที่ว่า แค่เห็นหน้าก็กรี๊ดสลบ
<laughs> คนหรือแมงสาบวะ สาวเห็นแล้วกรี๊ดจนสลบอ่ะ
เอาอินนี่ วอนซะและ ดูหน้าผมด้วยนะครับ หล่อวัวตายควายล้มขนาดนี้ชะนีเห็นแล้วถึงกับทรุด แข้งขาอ่อนละทวย แทบม้วยมรณาสาธุประดิษฐ์
แม่ ไอ้หล่อ หล่อมาก ถึงว่าครั้งก่อนไปงานลอยกระทง สาวๆบินตอมให้หึง เสนียดนี่แรงสุดๆ เกือบโดนตืบหลังเวทีหมอลำ ดีนะหนีทัน เกือบหลับ แต่กลับมาได้ ยังไม่เข็ดอีกนะ
ใครจะไปรู้วะ ว่าแดนเซอร์จะมีแฟนเป็นพระเอกลิเก ที่รับจ็อบต่อยมวยคาดเชือกอยู่เวทีข้างๆด้วย สรุปไปนะ รู้ไหมร้านเนี้ยไม่ใช่ใครก็ไปกินได้นะเว้ย ต้องได้รับเชิญเท่านั้น ดูนี่ ฉันมีบัตรเชิญตั้งสองใบ เอาเนี่ยของนายใบหนึ่ง วงในให้มา นายควรต้องไหว้ขอบคุณฉันนะ
ไหว้ท่ากบ ท่ากุนเชียง หรือท่าผีเสื้อดีล่ะ
ไหว้แบบอัญชลี วันทา ไม่ใช่ท่าว่ายน้ำเฟ้ย แล้วอะไรคือท่ากุนเชียงวะ เขามีแต่กันเชียง ไอ้เฟย
ขอบคุณนะครับที่ช่วยขยี้มุก ไว้มีโอกาสจะเนรคุณ
เออ ไม่เป็นไร นายนี่แม่งกวนส้มจีนว่ะ ฉันยังได้ข่าวจากวงในมาอีกนะ ว่าร้านเนี้ย นอกจากจะมีทีเด็ดที่เด็กเสิร์ฟแล้ว ทีเด็ดอีกอย่าง คือแม่งกินแล้วอิ่มไปสามวันเลยนะเว้ย แม่งโคตรเจ๋งอ่ะ
โห จะเวอร์ก็ให้มันน้อยๆหน่อยเฮ้อะ
ก็นี่ไงถึงได้อยากชวนนายไปท้าพิสูจน์ด้วยกันว่าวงในอ่ะมันพูดเวอร์หรือมันพูดจริง
ว่าแต่ วงในที่ว่าเนี่ยมันใครวะ
อ้าว ก็วงในในวงเล่าไง จำไม่จอร์ดได้เปล่า
ไอ้จอร์จที่เมาแล้วขับซิ่งไปชนผู้หญิงตุยอะนะ
เออใช่มันนั่นแหละเอาบัตรเชิญมาให้ที่สำคัญกินฟรีโคตรสุดอะ
ตอนแรกก็ลังเลแต่พอนายเซว่าฟรีผมงี้รีบคว้าเลยครับ งั้นเจอกันหลังเลิกงานนะ ถ้าอิ่มไม่ถึงสามวันนะอีจอร์จมันต้องโดนล้อยันลูกบวช
เออใช่ ถ้าอิ่มไม่ถึงสามวันนะ เดี๋ยวเราไปลุมแซวไอ้จอร์ดกันต้องมีคนได้อายกันบ้างเลยวะ แซวฉายาเก่ามัน อีจอร์ดหน้าหมี
ดีดีเรียกมันจอร์จหน้าหมีเพราะหน้าแม่งเหมือนหมีจริงวะ <laughs> เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ณ ร้านลับหลังซอย แม่งโคตรดึกเลย กว่าจะเคลียร์งานเสร็จ หัวหน้าก็ใช้อย่างกับเป็นแรงงานทาส ดีนะที่ยังมีน้ำใจพาไปเลี้ยงเหล้า ค่อยมีกำลังใจสู้ชีวิตหน่อย ว่าแต่ ดึกขนาดเนี้ยร้านยังเปิดอยู่ใช่
เปิดดิ ปิดตีสามนะร้านเนี่ย นี่ไงไฟยังเปิดอยู่เลย
บรรยากาศร้านแม่งวังเวงจังวะ ไหนลูกค้าแล้วไหนวะเด็กเสิร์ฟอกตุ้มสุดสะบึมอ่ะ มีแต่ตาแก่เจ้าของร้านเห็นแล้วหมดลมกินเลยว่ะ
อยู่หลังร้านมั้ง เออ ลุงครับ นี่บัตรเชิญกินฟรีสองที่ครับ เราเอาเมนูพิเศษทั้งสองคนเลยนะครับ
เออได้ได้ รอเดี๋ยวนะหนุ่ม เดี๋ยวลุงไปทำที่หลังครัวให้ เดี๋ยวให้หลานสาวมาเสิร์ฟนะ
นี่ไง หลานสาวด้วย เดี๋ยวคอยดูเทคนิคจีบสาวของฉันให้ดีนะ ไม่ค่อยอยากจะคุยเลยแต่อดไม่ได้ว่ะ ขนาดฉันยังแอบหมั่นไส้ตัวเอง มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นเบ้าไม่เบาเลยนะเรา
ฮะ จีบหลานต่อหน้าลุงเขาเนี่ยนะ ทำไรช่วยเกรงใจมีดปังตอในมือลุงด้วย เดี๋ยวก็ซวยกันหมดหรอก
แม่ง กลิ่นอะไรไหมวะ ลุงแม่งเผาร้านเอาประกันเปล่าวะ <laughs> ทำอาหารไหม้ก็ไม่ไหวนะ กินยังจะกินไม่ได้จะเอาอะไรมาอิ่มสามวันวะ
เออ เคล็ดลับการทำอาหารให้อิ่มถึงสามวันน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ทำยังไง แต่อยู่ที่ว่า ทำให้ใครกินตั้งหากเล่า พ่อหนุ่ม ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามมาดูที่หลังครัวสิ
เพราะนายนั่นแหละ นินทาเสียงดัง ลุงได้ยินเลยเห็นไหม นายนั่นแหละพูดดังฉันเปล่า ไม่ นายนั่นแหละ
ไม่ต้องเถียงกัน มาทั้งคู่นั่นแหละ เร็วสิ มีอะไรจะให้ดู
เมื่อพวกเราสองคนเดินไปหลังครัว ภาพตรงหน้าที่ควรจะเป็นครัว กลับกลายเป็นเมรุเผาศพ มีควันสีดำกำลังลอยออกมาจากปล่อง ลุงเจ้าของร้านอาหารคือสัปเหร่อ ที่กำลังตั้งใจเผาศพ ของผม แม่ผม กำลังร้องไห้ยืนเคาะโลง ด้านข้างเป็นสำรับอาหารของโปรดของผม ที่มีธูปปัก
มากินข้าวนะลูก
แม่เรียกผม
เห็นไหมล่ะ เคล็ดลับที่ไม่ลับ ของเมนูกินแล้วอิ่มไปถึงสามวันน่ะ ไม่ใช่อยู่ที่ทำยังไง แต่อยู่ที่ใครเป็นคนกินต่างหาก รีบกินเซ ข้าวไม่ค่อยชอบกิน ชอบกินแต่เหล้า ก็เศร้าแบบนี้แหละนะ ตอนนี้ คงกินได้แค่เครื่องเส้นแล้วล่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เมาแล้วครับ สิ่งชนผู้หญิงมันไอ้จอร์ดไม่มีผิด ไอ้จอร์ดน่ะ มันเป็นลูกเขยลุงเองแหละ มันตุยมาแล้วเจ็ดวัน มันเป็นนกต่อคอยหาตัวตายตัวแทน ถ้าหาครบเจ็ดคน มันถึงจะได้ไปเกิด นี่ก็ขาดอีกแค่คนเดียวคิวต่อไป ก็คงจะเป็นพ่อหนุ่มอีกคน อยากทำตัวห้าว จีบสาวไม่เลือก มีเรื่องกับชาวบ้านไปทั่ว คนห้าวกินข้าวผ่านธูปนะ จะบอกให้ ใกล้เวลาแล้ว ตอนนี้ ร่างพ่อหนุ่มอยู่ที่ ไอ ซี ยู เดี๋ยวก็คงซี่แงแก่ ตุยตามเพื่อนแล้วล่ะ <laughs> เมื่อลุงพูดจบ ผมกับเพื่อน ก็ได้แต่มองหน้ากันเลิ่กลั่ก เกิดมาก็เพิ่งเคยตุยครั้งแรกซะด้วย ทำตัวไม่ถูกเลยผม ผมคิด และเริ่มกินข้าวอย่างตะกละตะกลามมุมมาม ด้วยความหิวโซ พร้อมสูดกลิ่นควันธูปหอมๆ ชวนเคลิ้ม ที่ลอยออกมาอย่างคนตายอดตายอยาก กินเสร็จ ผมก็อิ่มไปอีกสามวัน อย่างที่ลุงว่าจริงๆ
Now call me real slow. She don't like to back her talk. Land to your fucking head. Drop it out for a lady. Now call me real slow. She don't like to back her talk. Land to your fucking head. Drop it out for a lady. Now call me real slow. She don't like to back her talk. Land to your fucking head. Drop it out for a lady. Now call me real slow. She don't like to back her talk. Land to your fucking head. Drop it out for a lady. Now call me real slow. She don't like to back her talk. Land to your fucking head. Drop it out for a lady.